ข้าวโพดของนายทุน ฝุ่นของคนไทย กับเรื่องร้ายๆที่ทำให้ข้าวโพดไทยไปไม่ถึง 9 บาท พื้นที่รัฐฉานของเมียนมาต้องประสบกับข้อครหาเป็นประจำว่าเป็นแหล่งกำเนิดของฝุ่นควันข้ามพรมแดนที่ต้นทางมลพิษมาจากการลงทุนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ต่างๆของกลุ่มทุนไทยข้ามแดนถึงแม้ว่าเกษตรกรจะเข้าใจดีว่าการเผาเศษซากทางการเกษตรนั้นไม่ดีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมแต่หลังการรัฐประหารทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับผลกระทบทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างเลี่ยงไม่ได้ภาวะเงินเฟ้อสินค้าโภคภัณฑ์ราคาสูงการเสื่อมถอยของสถาบันทางสังคมในทุกภาคส่วนเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกษตรกรยังคงต้องเผาเพราะมันเป็นทางเลือกเดียวที่เป็นไปได้ในช่วงเวลานี้เกษตรกรหลายคนในพื้นที่รัฐฉานพูดในลักษณะคล้ายๆกันว่าหลังการรัฐประหารของกองทัพเมียนมาบรรยากาศของสังคมเริ่มตึงเครียดการปกครองเริ่มระส่ำระสายทำให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงอย่างเช่นอัตราเงินเฟ้อราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่ขยับตัวสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้กระทั่งปุ๋ยและน้ำมันรวมถึงวัสดุทางการเกษตรซึ่งสวนทางกับราคาผลผลิตที่บรรดาเกษตรกรได้รับนั่นเป็นเหตุผลหลักสำคัญที่ทำให้เกษตรกรชาวเมียนมาเลือกกำจัดเศษซากวัสดุทางการเกษตรด้วยการเผาแม้พวกเขาจะรู้ว่าการเผาทางการเกษตรนั้นจะเป็นพิษต่อร่างกายและสิ่งแวดล้อมแต่มันก็เป็นทางเดียวที่จะลดต้นทุนทางการเกษตรของพวกเขาได้มากที่สุดและเป็นทางเดียวของพวกเขาในช่วงเวลาที่ภาระทางการเงินและหนี้เพิ่มขึ้นทวีคูณตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021 กองกำลังต่อต้านมือเปล่าและอาวุธครบมือต่างเผยตัวออกมากองทัพทหารเริ่มการปราบปรามขบวนการต่อต้านเหล่านั้นสงครามกลางเมืองแพร่ขยายไปทั่วประเทศเมียนมาผ่านทางเมืองใหญ่และทั่วเมียนมาตอนบนกลุ่มต่อต้านเริ่มเรียกร้องให้มีการคว่ำบาตรธุรกิจในเครือของทหารและแหล่งรายได้ของกองทัพตั้งแต่ปีแรกของการรัฐประหารโดยผลลัพธ์จากการคว่ำบาตรดังกล่าวทำให้การค้าระหว่างประเทศและการค้าชายแดนของประเทศเมียนมาเริ่มระส่ำระสายแต่อย่างไรก็ดีราคาของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักในแต่ละปีทว่าการขายปลีกของเกษตรกรก็ไม่ได้ทำกำไรได้มากนักเนื่องจากอัตราค่าขนส่งและค่าสินค้าโภคภัณฑ์ขยับตัวสูงขึ้นหลังการรัฐประหารปัจจัยพื้นฐานที่ถูกทำลายอย่างเช่นไฟฟ้าขณะเดียวกันตลาดที่ไม่มีเสถียรภาพในประเทศก็ทำให้เกษตรกรนั้นมีต้นทุนในการผลิตสูงขึ้นตามคำบอกเล่าของเกษตรกรชาวเมียนมาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั้นได้เข้ามามีบทบาทในหมู่บ้านตั้งแต่ปี 2562 โดยช่วงแรกมีแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประมาณ 177 ไร่บนพื้นที่ 19 หมู่บ้านแต่ปัจจุบันแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ขยายตัวไปกว่า 5,060 ไร่บนพื้นที่กว่า 70 หมู่บ้านและมีเกษตรกรที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้กว่า 5,000 คนกลุ่มบริษัทสัญชาติไทยคือกลุ่มทุนที่เข้ามาลงทุนในพื้นที่ดังกล่าวโดยทางบริษัทพยายามสร้างโครงการพัฒนาชุมชนในหมู่บ้านด้วยการสนับสนุนเครื่องมือทางการเกษตรกรรมอย่างเช่นเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปุ๋ยกระทั่งเงินกู้ให้กับเกษตรกรการสนับสนุนจากรัฐบาลหรือบริษัทก็คล้ายจะมีให้แค่การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพราะกลุ่มทุนที่เข้ามาในพื้นที่จะมีการสาธิตวิธีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้ได้คุณภาพที่ดีอย่างเช่นการหว่านเมล็ดการให้ปุ๋ยการให้สารเคมีฉะนั้นการปลูกพืชชนิดอื่นๆในแปลงผืนเดียวกับข้าวโพดจึงไม่อาจทำให้ได้คล่องตัวนักตามรายงานของ United States Department of Agriculture คาดการณ์ว่าอัตราการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศเมียนมาจะลดลงเนื่องจากมีต้นทุนการผลิตสูงและความยากลำบากในการปลูกบนพื้นที่สู้รบหรือปัจจัยภายนอกอย่างเช่นความต้องการจากอุตสาหกรรมสัตว์ลดลงที่ทำให้ราคาของข้าวโพดนั้นตกต่ำลงไปด้วยจึงเป็นเหตุให้เกษตรกรประเทศเมียนมาไม่กล้าปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อุตสาหกรรมข้าวโพดเมียนมาหรือ The Myanmar Corn Industry Association จึงได้เสนอโครงการด้านการเงิน ร่วมกับธนาคารเอกชนและเหล่าผู้ค้ารายใหญ่ โดยจัดหาเงินทุนสำหรับการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้กับเกษตรกรเพื่อกระตุ้นอัตราการผลิต โดยธนาคารเอกชนจะให้เงินกู้กับเกษตรกรในอัตราดอกเบี้ย 12%และผู้ค้ารายใหญ่สัญญาว่าจะซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เหล่านั้นหลังการเก็บเกี่ยว ในรายงานฉบับเดียวกันยังระบุอีกนะครับว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศเมียนมานั้นที่นำเข้าจากประเทศไทย และผู้เล่นหลักในตลาดนี้ก็คือบริษัทใหญ่ของประเทศไทย และร่วมด้วย 3 บริษัทใหญ่ในประเทศเมียนมา โดยที่บริษัทของประเทศไทยกับ1ใน 3 ของบริษัทประเทศเมียนมานั้นมีส่วนแบ่งการตลาดรวมกันมากถึง 85%ขณะเดียวกันสถาบันทางการเงินรายย่อยบางแห่งก็มีโครงการในลักษณะเดียวกัน คือให้การสนับสนุนเงินกู้กับผู้ค้าขายและเกษตรกรในประเทศเมียนมาและยังได้สนับสนุนด้านการเกษตรอย่างเช่น การซื้อปุ๋ย เมล็ดพันธุ์หรืออุปกรณ์ทางการเกษตรให้แก่เกษตรกรเมียนมามากกว่า 10,000 ครอบครัว ซึ่งการระดมทุนนั้นจะทำให้การสนับสนุนเหล่านี้เข้าถึงครอบครัวอื่นๆในเมียนมาได้อีกมากกว่า 6,000 ครอบครัว ทางด้านเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ตอนใต้ของรัฐฉาน ผลผลิตส่วนใหญ่นั้นจะขายให้กับกลุ่มบริษัทใหญ่ทว่าไม่ได้มีพันธสัญญาร่วมกัน โดยที่ราคาซื้อขายของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั้นจะขึ้นอยู่กับบริษัท ซึ่งมักจะได้ราคาที่ดีกว่าขายให้กับผู้ซื้อรายอื่น ถ้าขายให้ผู้ซื้อรายอื่น จะได้แค่กิโลกรัมละ 13 บาท แต่ถ้าขายให้กับบริษัทนั้นจะได้กิโลกรัมละ 17 บาท นอกจากราคาของเมล็ดพันธุ์แล้ว เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะคำนึงถึงคุณภาพของผลผลิตจากการเก็บเกี่ยวด้วย ผลผลิตจากเมล็ดพันธุ์ทั่วไปจะมีแกนฝักที่ใหญ่และมีเม็ดค่อนข้างน้อย ซึ่งแกนฝักที่ใหญ่ก็จะทำให้การกำจัดนั้นยุ่งยาก และส่งผลต่อคุณภาพของดินในระยะยาวทว่าผลผลิตจากเมล็ดพันธุ์ของกลุ่มบริษัทไทยนั้นจะมีแกนฝักที่เล็กเม็ดเยอะและมีคุณภาพสูงกว่า ขณะเดียวกันเมล็ดของบริษัทไทยก็สามารถเติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่หนักหน่วง อย่างเช่น บนภูเขาสูง ซึ่งเมล็ดพันธุ์จากบริษัททั่วไปไม่สามารถทำได้ และที่สำคัญสำหรับเกษตรกรที่มีพันธสัญญาร่วมกับบริษัทไทย พวกเขาก็สามารถขยายผลผลิตคืนกลับไปยังบริษัทต้นทาง ซึ่งจะทำให้เกษตรกรนั้นได้ราคาขายที่สูงสูงมากกว่าการขายกับผู้ซื้อรายอื่นอีกด้วย แม้กระทั่งเมล็ดพันธุ์ก็หาได้ง่ายมากขึ้น การปลูกและเก็บเกี่ยวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และในพื้นที่ทางใต้ของรัฐฉานนั้นจะกินระยะเวลาราว 5 เดือน โดยเริ่มต้นในเดือนสิงหาคมไปจนถึงช่วงเก็บเกี่ยวในเดือนธันวาคม บริษัทของประเทศไทยนั้นเข้ามาพบปะกับเกษตรกรที่ทำพันธสัญญาร่วมกับบริษัท โดยทางบริษัทจะไม่ได้กำหนดข้อตกลงใดๆเป็นพิเศษกับเราเกษตรกร มีเพียงอย่างเดียวก็คือเงินมัดจำที่ทำให้เกษตรกรต้องจ่ายให้กับบริษัท ซึ่งเป็นเงินที่เกษตรกรได้จากการขายผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยวในเดือนธันวาคมนั่นเอง โดยหลังจากที่ชำระเงินมัดจำแล้ว บริษัทต้นทางนั้นจะส่งเมล็ดพันธุ์และวัตถุดิบทางการเกษตรอื่นๆมาให้กับเกษตรกรชาวเมียนมาเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเพาะปลูกในครั้งต่อไป แต่ถ้าว่าเกษตรกรที่ไม่สามารถชำระเงินมัดจำตามกำหนด พวกเขาก็จะต้องไปกู้เงินนั่นเอง ในขณะเดียวกันการเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือการกำจัดเศษซากทางการเกษตรก็จำเป็นจะต้องใช้ต้นทุนมนุษย์และต้นทุนเวลาที่สูงมาก หากเกษตรกรผู้ใดต้องการที่ลดต้นทุนในส่วนนี้ก็ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายเป็น2เท่าสำหรับการเช่าเครื่องจักรมาใช้ทุ่นแรง การเก็บเกี่ยวโดยใช้เครื่องจักรเกษตรกรชาวเมียนมาจะต้องจ่าย 340 บาทต่อชั่วโมง แต่หลังรัฐประหารราคามันก็สูงขึ้นไปอีก 600-800 บาทต่อชั่วโมง การขนส่งเกษตรกรชาวเมียนมาก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม 2 เท่า แต่คนซื้อไม่ได้ซื้อจำนวนเท่าเดิม นอกจากเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยและสารเคมีแล้ว บริษัทเหล่านี้ไม่ได้สนับสนุนต้นทุนในขั้นตอนอื่นๆ ของการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อย่างเช่นการโรยเมล็ด การเก็บเกี่ยว หรือการกำจัดซากเศษทางการเกษตรแต่อย่างใด จากปากคำของเกษตรกรชาวเมียนมาไม่อาจพูดได้ว่า ตลาดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นน่านน้ำที่ไม่ดี แต่แน่นอนว่ามันคือน่านน้ำที่กำหนดโดยรัฐบาลผ่านเงินกู้ และกลุ่มทุนที่กำหนดบทบาทของตนผ่านเมล็ดพันธุ์นานาชนิด โดยที่เกษตรกรไร้ซึ่งอำนาจต่อรองใดๆ เมื่อราคาข้าวโพดก็สูงขึ้น ก็มีแต่พ่อค้าคนกลางที่ขายเมล็ดพันธุ์เท่านั้นที่รวย โดยใน Grain and Feed Annual หรือองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งจัดทำข้อมูลแบบเปิด หรือว่ากลุ่มสื่อความรู้แบบเปิดของประเทศเมียนมาในปี 2023 ถึง 2024 คาดว่าอัตราการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศนั้นจะลดลง เพราะพื้นที่การผลิตนั้นลดลง ซึ่งเป็นผลมาจากความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆ รวมถึงสภาวะโลกรวนที่ทำให้สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูก แต่จากรายงานของ Grain and Feed Annual ของประเทศฟิลิปปินส์ จีน และเวียดนามพบว่าความต้องการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั้นมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2565 ซึ่งกลายเป็นเหตุผลสำคัญของเกษตรกรชาวเมียนมาที่ยังคงต้องปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ต่อไป จริงๆเราก็สามารถปลูกงามะเขือเทศหรือมันฝรั่งได้ แต่พืชพวกนั้นมันต้องลงแรงเยอะ ถ้าเราปลูกข้าวโพดเราแค่ดูแลมันนิดหน่อย ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยบ่อย เมื่อเวลามาถึงเราก็เก็บเกี่ยวได้เลย เกษตรกรชาวเมียนมาอธิบายให้ฟัง จากรายงานของ Greenpeace ประเทศไทย การขยายตัวของอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์เป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้ความต้องการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้น จนส่งผลให้การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เริ่มขยายตัวเข้าไปในพื้นที่ป่ามากขึ้น Greenpeace รายงานว่าพื้นที่ป่าในรัฐฉานกว่า 1.5 ล้านไร่ถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และเพิ่มขึ้นอีก 3.1 ล้านไร่ในปี 2023 ที่ผ่านมาทำให้ปัจจุบันรัฐฉานมีพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กว่า 6.5 ล้านไร่ ในขณะเดียวกันก็พบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตกว่า 123,520 จุดที่เกิดขึ้นบนพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งคิดเป็น 41% ของจุดความร้อนทั้งหมดของจุดความร้อน 304,128 จุดที่พบในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งในพื้นที่รัฐฉานนั้นพบจุดความร้อนกว่า 36,375 จุดนับเป็น 33% ของจุดความร้อนที่พบในปี 2021 ที่ผ่านมาแม้จะลดลงในปี 2022 แต่จุดความร้อนก็เพิ่มจำนวนขึ้นอีกครั้งเป็น 52,818 จุดในปี 2023 ที่ผ่านมานอกจากบริษัทของประเทศไทยจะนำเมล็ดพันธุ์มาให้แล้วยังมีการสาธิตวิธีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ปราศจากการเผาด้วยอย่างเช่นการผสมตอซังข้าวโพดกับปุ๋ยคอกเพื่อนำมาใช้อีกครั้งหรือการใช้เครื่องจักรเสริมในการกำจัดแต่กระบวนการดังกล่าวก็มักจะเป็นเกษตรกรเองที่ต้องจ่ายในส่วนของนักเคลื่อนไหวทางการเมืองในหมู่บ้านลัดฉานได้เล่าให้ฟังว่าจากที่บริษัททางประเทศไทยเข้ามาลงทุนเมื่อปี 2512 พวกเขาก็ย้ายโครงการและการลงทุนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ออกไปพื้นที่อื่นเนื่องจากคุณภาพของดินในพื้นที่เสื่อมลงซึ่งส่งผลร้ายแรงต่อเนื่องสู่เกษตรกรเนื่องจากเกษตรกรไม่สามารถปลูกพืชอื่นได้แม้เกษตรกรจะรับรู้ถึงข้อเสียของการเผาทางการเกษตรแต่พวกเขาก็ยังขาดองค์ความรู้หรือกรรมวิธีที่จะกำจัดเศษซากด้วยวิธีอื่นหรือเกษตรกรบางกลุ่มก็ยังเชื่อว่าการเผานั้นเป็นประเพณีตามฤดูกาลโดยบริษัทจัดให้มีฝึกอบรมและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติด้านการเกษตรแบบยั่งยืนแก่เกษตรกรอย่างเช่นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการใส่ปุ๋ยและการใช้เครื่องจักรกำจัดรวมถึงการกำจัดเศษซากทางการเกษตรแต่ชาวนาบางส่วนก็ยังคงใช้วิธีการเผาเนื่องจากการใช้เครื่องจักรนั้นมีต้นทุนที่สูงบริษัทไม่ได้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือการจัดการเศษซากทางการเกษตรแต่อย่างใด ซึ่งหากเกษตรกรทำตามแนวทางปฏิบัติของบริษัทก็อาจถูกจำกัดการได้มาซึ่งเมล็ดพันธุ์สำหรับการเพาะปลูกขณะเดียวกันเกษตรกรก็ยังไม่ทราบถึงข้อมูลเกี่ยวกับระบบตรวจสอบย้อนกลับของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กระทั่งบริษัทเองก็ยังไม่ได้ดำเนินการหรือติดตามวิธีการดังกล่าวในพื้นที่เกษตรกรรมที่อยู่ในพันธสัญญาอีกด้วยอย่างเช่นการตรวจสอบเอกสารพื้นที่ปลูกหรือการติดตามด้วย GPS ดังนั้นแม้ว่าบริษัทจะมีกฎระเบียบและนโยบายเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อย่างยั่งยืนแต่เกษตรกรนั้นกลับไม่ได้รับคำปรึกษาเรื่องความยั่งยืนอย่างเป็นระบบเพราะมีผู้ดูแลโครงการนี้เพียงประมาณ 4-6 คนเท่านั้นต่อพื้นที่ทางตอนใต้ของรัฐฉานและล่าสุดได้มีการติดตั้งระบบตรวจสอบย้อนกลับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศเมียนมาตั้งแต่ปี 2513 ที่ผ่านมาซึ่งในรายงานฉบับนั้นยืนยันว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากเมียนมาสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ถึง 100% และตั้งค่าข้อมูลการติดตามด้วย GPS เพื่อให้แน่ใจว่าผลผลิตนั้นมาจากพื้นที่ปลูกที่ถูกกฎหมายเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับนี้ยังเต็มไปด้วยคำถามต่อวิธีการที่ซับซ้อนและคลุมเครือ 3 ปีนับตั้งแต่รัฐประหารและ 10 ปีแห่งมลพิษฝุ่นควันข้ามชายแดนไทยเมียนมาระบบเศรษฐกิจโลกกำลังพยายามสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคาร์บอนเป็นศูนย์และสร้างบริษัทที่มีธรรมาภิบาลด้านสิ่งแวดล้อมทว่าความพยายามห้ามเผาในอุตสาหกรรมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทายแต่สิ่งที่ยากและท้าทายไม่น้อยไปกว่ากันก็คือการหยุดวงจรหนี้พันธสัญญาของเกษตรกรนั่นเองครับก็จะเห็นได้นะครับว่าข้าวโพดทางฝั่งเมียนมานั้นดูจะมีราคามากกว่าฝั่งไทยเป็นอย่างมากและดูเหมือนว่าจะไม่มีการกล่าวถึงการวัดค่าความชื้นแต่อย่างใดดังนั้นสิ่งนี้ก็น่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาข้าวโพดของเกษตรกรชาวไทยนั้นราคาไม่เคยเกิน9 บาทแบบยั่งยืนเสียทีและการที่เกิดสงครามทางเมียนมาก็น่าจะยิ่งทำให้เกษตรกรของเมียนมานั้นจำเป็นต้องนำข้าวโพดเข้ามาขายฝั่งไทยมากยิ่งขึ้นเมื่อข้าวโพดฝั่งเมียนมาเข้ามาฝั่งไทยมากขึ้นนั่นก็ย่อมมีการกดราคาข้าวโพดในฝั่งไทยโดยปริยายเพราะอย่าลืมนะครับว่านายทุนผู้รับซื้อคือบริษัทเดียวกันนั่นเองครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ